วันนี้พามาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับกล้อง thermal จากทาง Hikvision นะครับก็คือบางคนนะครับมีปัญหาอยากจะได้ตัวกล้องหรือว่าตัวอุปกรณ์อะไรสักอย่างเนี่ยช่วยรักษาความปลอดภัยในตอนที่เราอาจจะไม่ได้ดูแลตลอดเวลานะครับอาจจะลดงานลดคนอะไรลงไปนะครับอยากจะป้องกันเรื่องอัคคีภัยนะครับมีการประกายไฟมีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยแล้วอยากให้มีอุปกรณ์สักตัวหนึ่งแจ้งเตือนนะครับก็ตัวนี้ทำได้เลยนะครับตัวกล้อง thermal ของทาง Hikvision นะครับแต่ที่เย็นมากๆจนถึงที่ร้อนจัดๆเลยเนี่ยตัวนี้ก็สามารถตรวจจับได้นะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่างบิ๊กติ๊สกล้องนะครับวันนี้พามาแนะนำเจ้าตัวนี้ครับกล้อง thermal จากทาง Hikvision นะครับก็คือบางคนนะครับมีปัญหาอยากจะได้ตัวกล้องหรือว่าตัวอุปกรณ์อะไรสักอย่างเนี่ยช่วยรักษาความปลอดภัยในตอนที่เราอาจจะไม่ได้ดูแลตลอดเวลานะครับอาจจะลดงานลดคนอะไรลงไปนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยมีพวกโรงงานนะครับหรือว่าเป็น warehouse ต่างๆเนี่ยโกดังเก็บของนะครับแล้วก็อยากจะป้องกันเรื่องอัคคีภัยนะครับมีการประกายไฟมีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยแล้วอยากให้มีอุปกรณ์สักตัวหนึ่งแจ้งเตือนนะครับก็ตัวนี้ทำได้เลยนะครับตัวกล้อง thermal ของทาง Hikvision นะครับรายละเอียดสเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปครับ ครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัว product ของตัวกล้องตัวนี้กันตัวกล้อง thermal นะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับก็ตัวนี้ขนาดมันก็จะประมาณนี้ฝ่ามือผมเนาะทีนี้เนี่ยเวลาติดตั้งเนี่ยเป็นตัวเนี้ยตัวเป็นแบบรูปแบบที่เป็นรูปแบบเขาเรียกว่า turret นะครับก็จะติดตั้งกับบนฝ้าหรือติดตั้งกับที่สูงหรือติดตั้งอะไรก็จะมีลักษณะนี้แล้วก็มีแขนที่ยื่นออกมาประมาณนี้นะครับให้เพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากที่เป็นรูปทรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีรูปทรงแบบอื่นด้วยเช่นเป็นรูปทรงที่เป็น bullet นะครับบางทีเราอยากจะติด outdoor ติดที่ไกลๆที่เป็นแบบ กลางแดดกลางฝนหน่อยเนี่ยอะไรเนี้ย turret ก็จะเหมาะกว่าหรือบางท่านมีพื้นที่กว้างๆมากๆนะครับอยากจะได้กล้องตัวเดียวแล้วติดครอบคลุมได้หลายตัวเนี่ยตัวนี้เขาก็จะมีรุ่นที่เป็น PT ด้วยนะครับ PT นะครับก็คือตัวกล้องติดแบบนี้แหละแต่สามารถหมุนไปหมุนมาได้ด้วยตัวมันเองมีมอเตอร์ภายในนะครับก็สามารถทำเป็นเหมือน preset ได้นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเวลานี้เนี่ยจะสแกนค่อยๆสแกนไป ถ้ามันตรวจจับความร้อนที่ตรงไหนมันก็จะหยุดแล้วก็แจ้งเตือนเรานะครับทีนี้ถ้ามันไม่มีมันก็สแกนไปเรื่อยๆจนครบระยะที่เราตั้งไว้แล้วมันก็จะกลับมาเริ่มใหม่อะไรเงี้ยเราสามารถตั้งค่าเรื่องของ automation ตรงนี้กับมันได้นะครับถัดมาเราจะสังเกตว่าเห็นหน้าเลนส์เนี่ยจะมี2รูปแบบทางฝั่งขวาของผมเนี่ย ก็จะเป็นเลนส์ที่เป็นเรียกว่าเลนส์ thermal นะครับระยะของเขาอยู่ที่ 6มิลลิเมตรนะครับ 6.2มิลลิเมตรนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ภาพปกติ ความละเอียดอยู่ที่ 4 ล้านเมกะพิกเซลแล้วก็ระยะเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 8มิลลิเมตรนะครับก็ไกลมากๆ ถัดมาข้างบนก็จะเป็นเรื่องของ flashlight warm light นะครับก็สามารถช่วยเปิดแสงให้ในตอนกลางคืนก็ได้ หรือจะให้เขาใช้งานในลักษณะของไซเรนหรือการไฟแจ้ง alarm ในฐานะในตอนที่กล้อง detect ไฟได้แล้ว detect heat ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแจ้งเตือนได้ ถัดมาข้างล่างก็จะเป็นลักษณะของลำโพงแล้วก็ไมค์อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เวลาเราแจ้งเตือนอยากจะแจ้งเหตุเหมือนสมมติว่าเจอเปลวไฟแล้วเนี่ยเราสามารถให้ตัวกล้องร้องออกมาได้ ร้องออกมาเป็นคำพูดได้ หรือว่าเราอยากจะอัดเสียงของเราเข้าไปในระบบก็ได้นะครับ แล้วให้เขาแจ้งเตือนออกมาเป็นเสียงของเราก็ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวกล้องของ Hikvision ตัว body เขาก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ก็แข็งแรงทนทานมากครับ จะติดตั้ง indoor outdoor ก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกัน เจ้าตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับ DS 2TD 1217-6/QA นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ thermal ที่มีระยะเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 6มิลลิเมตรนะครับ ความละเอียดของเขาอยู่ที่ 720p ส่วนที่เป็นเลนส์ภาพปกติเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 4 ล้านเมกะพิกเซล ตัวขนาดเลนส์เขาอยู่ที่ 8มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ในตัวเขาอย่างที่เล่าไปแล้วมี built-in ไมค์มี built-in speaker แล้วก็เรื่องของ warm light ในตัวด้วยนะครับ ถัดมาครับก็เป็นเรื่องของสเปคการตรวจจับความร้อนของตัวตรวจจับอุณหภูมิเนี่ย ตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่ต่ำสุดเลยอยู่ที่ลบ 20 องศาจนถึง 150 องศาเซลเซียสนะครับ มีค่าความ error ของเขาเนี่ย ค่าความ error เขาอยู่ที่บวกลบ 8 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าจะมี range การทำงานค่อนข้างกว้างนะครับตั้งแต่ที่เย็นมากๆ จนถึงที่ร้อนจัดๆเลยเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถตรวจจับได้นะครับ ถัดมานอกเหนือจากเรื่องของการตรวจจับความร้อนที่พื้นผิวแล้วเนี่ยเขายังมี AI ในเรื่องของการตรวจจับเรื่องของ smoke ได้ด้วย ตรวจจับกลุ่มควัน ตรวจจับบางทีตรวจจับเปลวไฟนะครับ บางทีอาจจะต้องไม่ต้องให้ความร้อนมันถึงเนี่ย แต่เห็นรูปร่างที่เป็นลักษณะเป็นเปลวไฟเนี่ย ตัวนี้ก็ตรวจจับได้นะครับ มีฟิลเตอร์อีก บางทีบางท่านกังวลว่าถ้าไปติดลานจอดรถนะครับว่าแสงสะท้อนจากตัวพระอาทิตย์เนี่ยจากกระจกรถแล้วเข้าหากล้องเนี่ยจะทำให้เกิด false alarm ขึ้นไหมเกิดการแจ้งเตือนที่ผิดพลาดบ้างไหมตัวนี้ก็มี AI ตัวนั้นป้องกันแล้วนะครับ คือเราสามารถฟิลเตอร์ตัวนั้นทิ้งได้ หรือบางท่านเอาไปติดใน warehouse นะครับแล้วก็มีรถโฟล์คลิฟต์ที่ใช้อยู่ใน warehouse ด้วยเนี่ยการที่เครื่องยนต์เนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับเกิน100 องศาแน่ๆเนี่ยตัวนี้ก็มี AI ที่จะฟิลเตอร์ทิ้งออกไปได้นะครับ ก็ทำให้การไปติดตั้งจริงเนี่ยใช้งานได้จริงเลยก็คือตรวจจับเฉพาะวัตถุที่เราสนใจ วัตถุที่เราสงสัย วัตถุที่เราอยากจะ ดูแลมันนะครับ ก็ตัวนี้โฟกัสไปที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ ถัดมา เรื่องของการรับประกันเซ็นเซอร์เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 10 ปีเลยนะครับ ก็คือติดตั้งครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้ยาวเลย ควบคู่กับระบบพวกของไฟ alarm ที่อยู่ในอาคารได้เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ alarm out ด้วย บางทีเราอยากจะให้แจ้งเตือน แจ้งเตือนที่ตัวกล้องอาจจะไม่พอ เราอยากให้ออกไปที่ไซเรนของทางโรงงาน ออกไปที่ไฟ alarm ของทางโรงงาน ตัวนี้ก็มี alarm out สามารถส่งสัญญาณออกไปให้ไปแจ้งเตือนตรงนั้นได้อีกระบบหนึ่งด้วย ทีนี้ผมจะมา เล่าถึงตัวระยะต่างๆในการตรวจจับของเขาบ้างนะครับ คือระยะที่เราสามารถ detect ได้เนี่ยคือตัวกล้องเนี่ยสามารถแยกได้แล้วว่าวัตถุนี้เป็นรถยนต์หรือเป็นระยะเป็นคนเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยได้ละเอียดตามนี้นะครับ รถยนต์เนี่ยเขาระยะเขาตรวจจับได้ถึง 559 เมตรเลย คือเราถ้าเราติดตั้งตรงนี้เนี่ยในพื้นที่โล่งกว้าง สมมติจะเป็นทุ่งนาหรือเป็นที่ลานจอดรถกว้างๆเนี่ยเขามองเห็นรถตั้งแต่ 550 เมตรแรกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนเนี่ยเขามองเห็นได้ตั้งแต่ 180 เมตรเลยนะครับ จากตัวกล้องไปหาตัววัตถุนะครับ ถัดมาในระยะที่พอเขาลางจดจำได้หรือระยะ recognition เนี่ย ของตัวรถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ 140 เมตร ส่วนที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะอยู่ที่ 46 เมตรนะครับ ถัดมาอีก ถ้าเราอยากได้ความละเอียดที่ถึงขั้นว่าระบุได้เลยว่ารถยนต์เป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนสีอะไรนะครับ หรือมนุษย์เนี่ยเป็นใครหน้าตาแบบไหนเนี่ยก็รถยนต์อยู่ที่ระยะอยู่ที่ 70 เมตรนะครับจากแล้วก็ที่เป็นระยะของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ 23 เมตรนะครับ ถัดมาเราอาจจะอยากรู้เรื่องของระยะของการตรวจจับ smoke เนี่ยตรวจจับ smoke เนี่ยอยู่ที่ 6.2 เมตรนะครับ ก็จะเป็นระยะจากตัวกล้องจนถึงกลุ่ม smoke นะครับ ถัดมาเรื่องของระยะการวัดตัว ความร้อนนะครับตัว heat ของเขาตัว temperature ของเขาเนี่ยถ้าวัตถุเนี่ยวัตถุหรือกองไฟเนี่ยขนาด 1 เมตรคูณ1เมตรเนี่ยตัวนี้สามารถตรวจจับได้ไกลถึง 68 เมตรเลยนะครับ ก็คือติดตั้งตัวเดียวเนี่ยอาจจะได้ครึ่งหนึ่งของโกดังของท่านแล้ว หรือถ้ากองไฟขนาดเล็กมากๆนะครับขนาดเท่ากับ 20คูณ20 เซนติเมตรเนี่ยก็ตรวจจับได้ถึงระยะที่ 13 เมตรเลยนะครับ ถัดมาถ้าเป็นเรื่องของการ detect ของเรื่องของไฟเนี่ยเปลวไฟเนี่ยตัวนี้ได้ถึงไกลถึง 62 เมตรเลยเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวถัดจากตรงนี้session ถัดต่อไปเนี่ยหลังจากเราพูดเรื่องสเปคแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งจริง แล้วก็demo ให้ท่านดูว่าการตรวจจับควัน ตรวจจับเปลวไฟ ตรวจจับความร้อนเนี่ยตรวจจับแล้วตัวกล้องส่งสัญญาณยังไงบ้าง ภาพที่ได้จะเป็นแบบไหนบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ ตัวกล้องมันสามารถ detect ตัวความร้อนได้นะครับ ทีนี้ผมจะทดลองด้วยกันนะครับ แล้วก็มุมกล้องจะอยู่ตรงนู้นส่องมาทางตรงนี้พอดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้มน้ำกัน แล้วก็ดูว่ากล้องมันจะตรวจจับได้จริงไหมโอเค ผมเริ่มเลย โอเค ไฟเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ร้อนขึ้นมา ก็ตรงนี้จะห่างจากตัวกล้องอยู่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับจากตัวกล้องจนถึงตัวกาน้ำร้อน แต่ตามสเปคของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถ detect ได้ไกลถึง 60 เมตรเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าอุณหภูมิตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 56 องศา นี่ตอนนี้ 63 แล้ว นะฮะแล้วตอนนี้เราตั้งค่ามาตรฐานอยู่ไว้ที่ 100 องศาเซลเซียสนะครับก็ถ้ามัน ไปถึงเนี่ยก็จะแจ้งเตือนเราก็ตัวกล้องนี้ก็จะมีภาพทั้ง2เลนเลนที่เป็นเลนปกติกับเลนที่เป็นเลน thermal ตอนนี้ 70 องศาละ ถ้าเราดูจากสี map เนี่ยก็จะเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นสีที่มันเป็นความร้อนสูงสีดำสีทางเข้มเนี่ยก็จะเป็นสีที่เป็นทางโซนโทนเย็น น้ำเราเดือดแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราดูกล้องว่าจะลองไหมกาเด้งแล้วนะ100 กิโลองศานะควันขึ้น กล้องเราเริ่มทำงานแล้วนะครับเพราะเราเซต ค่าความร้อนอยู่ที่100 องศาเซลเซียสตัวกล้องก็จะมีไฟแฟลชออกเนาะแล้วก็จะมีแจ้งเตือนที่เป็นเสียงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองฟีเจอร์เรื่องของ Smoke Detection กับเจ้ากล้องตัวนี้ครับกล้อง Thermal Series Heat Pro นะครับของทาง Hikvision นะครับติดตั้งอยู่ข้างหลังผมละตัวนี้ผมก็มีเชื้อเพลิงที่เป็นกระดาษและก็ใบไม้แห้งนะก็คิดว่าน่าจะพอสร้าง ควันได้ประมาณหนึ่งให้กล้องตรวจจับได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองจุดเลยแล้วลองดูผลกันว่าเป็นยังไง ก็ควันประมาณนี้เลยนะที่เราทำให้นะ กล้องก็จะเห็นประมาณนี้ สังเกตว่าตัวกล้อง ตัวนี้มีทั้งไฟมีทั้งนั้นมีทั้งควันนะ ก็มีเหมือนกันครับไฟกระพริบมีเสียงแจ้งเตือนนะเมื่อกี้ตัวกล้องผมทำเสียงไว้ว่าถ้ามันเจอควันเนี่ยมันก็จะบอกว่า smoking is detected in area ก็คือมีควันอยู่ในพื้นที่นะครับก็กรุณาไปแจ้งไปดับอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ละกัน วันนี้จะมาทดสอบระบบ กล้อง thermal ของทาง Hikvision นะครับตอนนี้ผมอยู่กับ เชื้อเพลิงนะครับก็จะมีถังขยะของผมนี่แหละถังไว้ถังขยะแล้วก็จะข้างในมีกระดาษนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองก็คือเราจะเผามันเผากระดาษนะครับพอมันเผาไปปุ๊บไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยตัวถังมันก็จะร้อนนะครับแต่สังเกตว่ามันจะ ตัวถังเดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ครับตัวถังเนี่ยเราก็พยายามจะไม่ให้เขาเห็นเปลวไฟนะเพื่อเราจะทดสอบเรื่องของ heat detection temperature นะครับว่าความร้อนเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นกับถังตัวเนี้ยจะสามารถ detect กลับไปที่ตรงนู้น สังเกตว่าตรงตึกที่มันตรงนั้นนะครับ เราก็จะมีกล้องที่เป็น thermal ของ Hikvision อยู่ตรงนั้น ห่างกันตรงนี้ราวๆประมาณสัก 30-40 เมตรได้ ในสเปคเขาให้สเปคว่า detect ได้ถึงไกลถึง 60 เมตรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองที่ 30-40 เมตรดูว่าจะ detect ได้ไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ จุดกระดาษเพื่อจะเผากองนี้ให้ตัว ถังตัวนี้ร้อนขึ้นมาแล้วเราดูว่าตัวนั้นจะ detect ได้ไหมนะครับ โอเค เราเริ่มกันเลย ตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มัน ไหม้ไปสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ตัวกล้องกันไป ทีนี้ที่ ตัวกล้องนะครับ ก็จะสังเกตเห็นทั้งสองภาพเนาะภาพทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพที่เป็นเลนส์ปกติทั่วไป ส่วนภาพทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพจาก กล้อง thermal นะครับ จะสังเกตว่า เราจะเห็นว่าเป็นเหมือนวัตถุที่เป็นลักษณะสีขาวๆนะครับ เราจะดูจากชาร์ตนี้ก็ได้ นะฮะว่าอันนี้คือความร้อนแถบสเปกตรัมความร้อนนะครับ ตรงนี้จะขาวมาก เพราะว่าความร้อนเขาอยู่ที่จะสูงมากนะครับ เพราะเรามีการจุดไฟอยู่ในนั้นนะครับ ก็เบื้องต้นเมื่อกี้ตัวกล้องตัวจับได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวความร้อนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวกล้องที่เป็น thermal ของทาง Hikvision นะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราได้ดูสเปคไปแล้วนะครับ แล้วก็ไป demo ตัวอย่างการใช้งานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ detect เรื่องของเปลวไฟ เรื่องของ smoke หรือว่าเรื่องของ heat นะครับ ก็ทีนี้จะมาสรุปให้ฟังนะว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็เจ้าตัวกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นซีรีส์เริ่มต้นของทาง Hikvision นะครับ หรือว่าซีรีส์ที่เรียกว่า Heat Pro นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นสามารถไป apply ใช้กับพวกวิลล่านะครับ เป็นสถานที่พักอาศัย หรือว่าเป็น community ส่วนกลางนะครับ หรือพวก parking lot นะครับ พวกลานจอดรถต่างๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีรถที่เป็นรถหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันนะครับ รถแก๊ส หรือว่ารถที่เป็น EV เนี่ย พวกนี้เนี่ยเรื่องของความร้อนเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมีผลนะครับ บางทีถ้าไปจอดตากแดดนานๆ EV ที่เป็นแบบเนี่ยความร้อนสูงเนี่ยอาจจะทำให้รถเกิดเพลิงไหม้ได้ พอมีกล้องพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถ detect ได้ก่อน ไปสามารถไปดับไฟได้ก่อนนะครับ ก็ทำให้ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดลุกลามบานปลายได้มากขึ้นนะครับ ถัดไปเหมาะกับใครอีกบางทีอาจจะมีโรงงานที่เป็นโรงงานกำจัดขยะโรงงานรีไซเคิลกำจัดของเสียเนี่ยบางทีมันมีวัสดุที่มันไวไฟลุกไฟได้เร็วอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็สามารถไปตรวจจับและแจ้งเตือนเราได้ก่อนนะครับ หรือโรงงานของท่านไม่ว่าจะเป็นสารเคมี หรือว่าจะเป็นโรงงานกระดาษอะไรเงี้ยครับที่มันมีเชื้อเพลิงอยู่ในคานเยอะๆเนี่ยเราอยากให้ตัวนี้ช่วยตรวจจับให้มันได้เร็วกว่าพวกการตรวจจับแบบทาง smoke แบบ fire alarm ทั่วๆไปเนี่ยตัวนี้ก็ได้ความแม่นยำได้ภาพ แล้วก็บางทีมันเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ยังมีกล้องที่มันดูภาพได้ด้วย แล้วก็สามารถตรวจจับความร้อนได้ด้วย ช่วยเจ้าหน้าที่ในการดับไฟได้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มี requirement ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องของ Thermal เรื่องเกี่ยวเรื่องของความร้อนเรื่องเกี่ยวของการป้องกันภัยนะครับ ก็ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจ solution แบบนี้เนี่ยก็ติดต่อมาทางเราได้ครับที่ @beenas นะครับรวมถึงเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของช่องของเราครับ ช่อง YouTube ครับ BeeNAS Official นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยกับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ ผมจะเข้ามาตอบให้นะถัดมาของเราก็เป็น Facebook ก็เป็น beenas.net นะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ TikTok แล้วก็เรื่อง IG นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด follow ไว้ด้วยละกันครับ ก็จะมีข่าวสารอัปเดตให้ตลอดต่อเนื่องนะครับ ก็วันนี้ฝากเจ้าเรื่องของกล้อง thermal ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ